วัสดีครับ อยู่กับช่อง หนึ่งหกแปด มงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระหนึ่งรุ่นมาสอนวิธีการดูนะครับผม เอาง่ายๆเอากันไวๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ได้เหรียญเพชรน้ำเอกนะครับ ปีสามหกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม เทพเจ้าด่านขุนทดนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมของท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนแรงสุดๆนะครับสำหรับเพชรน้ำเอกนะครับผม ก็วันนี้ได้เป็นบล็อกทองคำปอขีดนะครับ แล้วก็บล็อกทองคำนะครับ จะมาสอนวิธีการดูนะครับ บล็อกทองคำดูยังไงนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยเขาจะเป็นเก้าจะมีเก้าวงเดือนนะครับ แล้วก็จะมีปอขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงปอปลาเนี่ยจะมีขีด เห็นไหมครับ ตรงใต้ปอปลาคำว่าปริสุทโธเนี่ยครับ จะมีขีดเดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ จะมีขีดใต้ปอปลาอย่างนี้ก็จะพิเศษกว่าบล็อกทองคำธรรมดานะครับ อันนี้คือบล็อกทองคำธรรมดานะครับ คือด้านหน้าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นบล็อกทองคำนะครับ จะเป็นเก้าวงเดือนนะครับ บล็อกทองคำปกติเลยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการดูเลยนะครับ ไปกันแบบไวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเก๊ออกมาค่อนข้างเหมือนนะครับ อยากให้จดจำที่โค้ดแล้วก็ตัวตัดนะครับ ผมจำให้แม่นๆนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ เบสิกเหรียญนะครับ เหรียญเขาเนี่ยพื้นผิวเนี่ยจะค่อนข้างตึงนะครับ ตัวหนังสือเขาจะเป็นแท่งดูโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูโค้ด ซึ่งตัวเก๊เนี่ยเป็นโค้ดหล่อนะครับ โค้ดแท้เนี่ยครับ จดจำโค้ดดีๆนะครับ โค้ดเขาเป็นโค้ดตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดหล่อนะครับ โค้ดหล่อนี่เก๊นะครับ โค้ดตอกเนี่ยจะเห็นเป็นเสี้ยนนะครับ เวลาตอกลงไปจะเห็นเนื้อด้านข้างนะครับ จะเห็นเป็นเหมือนเสี้ยนๆนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดตอกจะมีความคมนะครับ ความคมมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูองค์ในเลี่ยมนะครับ อันนี้ก็ตอกเต็มใบเห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ในโค้ดนะครับ ดูในโค้ดดีๆนะครับ ขอบโค้ดเนี่ยครับ เขาเป็นโค้ดตอกนะครับ พอตอกลึกลงไปเนี่ย ด้วยแรงที่ตอกเนี่ย จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คมมากๆนะครับ แล้วก็บล็อกทองคำปอขีดนะครับ ก็มีปอปลาขีดอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะต้องเป็นเก้าวงเดือนนะครับ บล็อกทองคำทุกองค์ต้องมีนะครับ เก้าวงเดือนนะครับ เห็นไหมครับ เลขเก้าข้างหลังตรงยันเนี่ยจะมีวงเดือนนะครับ แล้วก็บล็อกทองคำเนี่ยเขาจะมีเส้นตัดตรงนี้นะครับ จะมีรอยกลึงตรงพื้นพื้นเหรียญตรงนี้นะครับ รอยกลึงกลมๆๆแล้วก็จะเป็นรอยเส้นขนแมวหรือเส้นแตกเนี่ย ขวางอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเป็นรอยกลึง อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนขวางไปยาวๆคมๆอย่างนี้นะครับ เจาะเนี่ยค่อนข้างเป็นเจาะมีปิ้นธรรมชาตินะครับ เจาะทะลุนะครับ ปิ้นธรรมชาตินะนะครับ ห่วงก็กลมประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเนี่ยเขามีความคมนะครับ พื้นผิวตึงนะครับ เส้นสายนะครับ ดู กระแสเหรียญที่วิ่งออกมานะครับ นี่ครับ คมมากๆนะครับ อันดับที่สามคือตัวตัดนะครับ ตัวตัด จำจำรอยตัดให้แม่นนะครับ เพราะว่าตัวเก๊เนี่ยเขาไปตะไบขอบตัด จะมีความคล้ายกับตัวตัดแท้นะครับ พยายามแยกให้ออกนะครับ ตัวตัดแท้เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะไปแบบช้าๆนะครับ ตัวตัดเขาเป็นเหมือนผิวมะระนะครับ หรือผิวส้มนั่นเองนะครับ ผิวเปลือกส้มนั่นเองนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ มีรอยตัดคมบ้างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูรอยตัดนะครับ นี่ครับ แค่นี้แท้เลยนะครับ อย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ หรืออยู่ในเลี่ยมนี้ครับ ก็ดูโค้ดนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ โค้ดตอกนะครับ ดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติเบสิกเหรียญทั่วไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยกลึงแล้วก็จะมี เส้น ขนแมว ตัดขวางไปอย่างนี้คมๆนะครับ บล็อกทองคำต้องมีทุกองค์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เห็นไหมครับ รอยกลึงนี่ก็สำคัญนะครับ กับรอยตัดตรงนี้นะครับ สำหรับบล็อกของบล็อกทองคำนะครับ คมๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เบสเบสิกเหรียญก็ดู ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ดูง่ายเลยครับ มีรอยซ้อนมี ความคมของพื้นผิวเหรียญความตึงอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นความรู้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ ก็วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ